สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทีนี้เรามาต่อ EP 5 กับ EP 6 กันเลยนะครับ ไปฟังกันเลยนะครับ รู้สึกอบอุ่นจัง ตอนนี้นางไม่มีที่พึ่ง นี่เป็นโอกาสเดียวที่จะฆ่านาง ครั้งหนึ่งในชีวิตอย่าพลาดโอกาสนี้ การฆาตกรรมถูกสังเกต มิใช่เฉินฉางจุน แต่เป็นความอ่อนโยนที่คุ้นเคยจากภายนอกจินหยุนเฟิง ข้าสามารถสัมผัสได้ถึงเจตนาของการฆ่าของข้าที่มีต่อเฉินฉางจุนจากที่ไกลออกไปหลายพันลี้ เขาคือใครกันนะ ถ้าเริ่มลงมือตอนนี้ เกรงว่าจะไม่รอดจากที่นี่ไปได้อีก เพราะว่านางไม่คู่ควรที่จะจบชีวิตในที่แห่งนี้ ไว้โอกาสหน้าค่อยหาทางอื่นเอา เมื่อคืนเจ้านอนหลับสบายดีไหม เสื้อผ้าที่ใส่น่ะพอดีหรือเปล่า เออฮะ เสื้อผ้าเหรอ ก็เจ้าหลับไปเมื่อคืนนี้น่ะ ก็ข้าเปลี่ยนเสื้อผ้าที่สะอาดให้เจ้าใส่เมื่อคืนนี้เอง อ๋อ หมดการ ยายแม่มด ทีนี้ข้าจะตายไปพร้อมกับเจ้าเลย เข้าสู่โหมดการเล่นของเด็กละเนี่ย เมื่อคืนเจ้าทำให้เตียงเปียก เจ้าฉี่ราดใส่ที่นอนน่ะรู้ไหม โลกนี้มันอยู่ยากเนาะ ลืมมันทุกเรื่องไปเสียเถอะ ซิสเตอร์ ความสัมพันธ์ของเจ้ากับลูกศิษย์น่ะ ดีมากนะ หัวหน้านิกายจิวหัว เฉินฉางหมิง ทำไม เจ็บหน้าอกเหรอ มันคืออารมณ์ในร่างกายเนี้ย ไปเกิดใหม่ได้เจอญาติเพียงคนเดียวอีกครั้ง เมื่อข้าเห็นเขาก็อยากจะร้องไห้ นี่แหละความรัก เลือดที่ข้นกว่าน้ำ พี่ชาย พี่ชายที่ดีของข้า เอ๋ ตัวเตี้ยกับตัวเตี้ย อ๋อ ไอสารเลวนี่หว่า เฉินชางหมิง ข้าจะฆ่าเจ้า นี่แหละครอบครัวที่น่ารัก กวงชีเหมยเชี่ยว พี่ชายและน้องสาว ก็ได้ ข้าไม่มีข้ออ้างที่จะฆ่าญาติของข้าอย่างชอบธรรม เข้าใจเลยว่าทำไมข้าถึงอยากร้องไห้เมื่อเห็นหน้าเขา มันเป็นเขาเหรอ เฉินชางมิง ชาติที่แล้วที่นี่ไม่เคยได้สัมผัสเขาเลย แน่นอนว่าตอนนี้เจตนาข้าที่อยู่ห่างไกลก็มาจากเขา ดูเหมือนว่าเขาจะห่วงใยน้องสาวของเขามาก ยอดเขารักอยู่ค่อนข้างไกลจากจินหยุนเฟิง แต่เขาปรากฏตัวที่นี่อย่างรวดเร็ว ข้าเห็นศิษย์ของเจ้าค่อนข้างสะดุดตา ข้าขอไปเลี้ยงดูได้ไหม ข้าจะสั่งสอนเขาอย่างดีเลย เอ๊ะ เขาสงสัยจริงๆ ว่าข้าเองจะฆ่าเฉินฉางจุนในตอนนี้ เฉินชางมินฉลาดมาก ข้าควรทำอย่างไรดี เจ้าต้องการที่จะรับเด็กคนนี้ไปเป็นลูกศิษย์หรือไม่ นั่นเป็นความคิดที่ดี เคราะห์ร้ายมุ่งสู่ทิศตะวันออก อนาคตคืน 9,000 ราตรีไม่เกี่ยวอะไรกับข้าอีกต่อไปแล้ว ข้าจะต้องไม่ตายในตอนนี้ เสร็จแล้ว ข้าไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมข้าถึงต้องการฆ่าฉางเชินจุน ถึงตอนนี้ก็ต้องยอม เขาเป็นอาจารย์ที่ตลกที่สุด ไม่อยากจะพรากจากอาจารย์เลย ท่านอาจารย์ อาจารย์เป็นคนที่ดีที่สุดในโลก ปรากฏว่าเด็กคนนี้รักข้ามาก กับถูกคิดว่ารักแบบชู้สาว ที่จริงก็เหมือนความรักของแม่อย่างล้นหลาม ข้าเป็นปรมาจารย์ที่ยิ่งใหญ่อย่างนั้นเหรอ ในโลกนี้จำสถานที่นี่ไว้ได้เลย ที่เกียวชา ยังจำเพลงที่ขับขานอยู่ข้างในได้ไหม ฉางจุน ข้าจะรอท่านอย่างแน่นอน และข้าก็จะรอท่านต่อไป ท่านอาจารย์ อย่าไล่ข้าไปได้ไหม ข้าคิดถึงสิ่งที่อาจารย์ทำตลกๆทุกคืน พี่ชายคนนี้ดุร้ายมาก และข้าก็ไม่ชอบเขา โธ่ กระต่ายน้อย พระเจ้าช่วย เขาน่ากลัวมากมาก ทุกคืนน่ากลัวน่ากลัว คุ้มเหรอ เฉินชางมิง เจ้ามีวันนี้ด้วย ถ้าลองคิดดู การเสียสละครั้งนี้จะเป็นไรไป ก็ไม่เห็นความโหดร้ายนี่ เข้ามาใกล้ๆ เจ้าไม่สบายหรือเปล่า และไม่สะดวกตรงไหน กระต่ายน้อยสองตัว ข้าลืมลูรู โอ้ในที่สุดก็จำได้ กุ้งสี่ตัว เย่เย่ อยู่บ้านดีๆนะ แล้วข้าจะกลับมา และอื่นๆอีกมากมาย ฉางเชิงจุน ข้าไม่อนุญาตให้เจ้าเห็นเหวยเชิงกรู นี่เจ้า เด็กผู้ชายไม่สามารถเป็นเจ้าของได้มากเกินไปกว่านี้ สาวๆจะไม่ชอบนะ ใครเป็นเจ้าของเจ้า อย่าลืมชักผ้าที่ปูนอนจากเมื่อคืนนี้นะ ข้าบอกกี่ครั้งแล้ว นั่นคือชาที่เผลอทำพลาดเอง ไม่ใช่ฉี่ชักหน่อย เจ้าคิดว่าที่จะไม่มีวิธีอื่นจะหยุดเจ้าหรอ อาจารย์ชางจุน เจ้าอยู่ที่นี่เหรอ ขอโทษนะที่มาสาย ลูกของข้าเกาะติดมาก ข้าลืมที่จะออกไปพบกับเจ้าสักพัก พระเจ้า เจ้าเป็นพระอรหันต์หรือไม่ ทำดีได้ดีในการประชุมคัดเลือกในวันพรุ่งนี้ สถานที่แรกในการประชุมคัดเลือกสามารถเลือกต้นแบบได้ตามต้องการ และจะทำการร้องขอใดๆ พระเจ้าช่วย แบบหัดเล่นและยันขั้นสูงอีกมากมาย ในชาติก่อนหน้านี้ เหวยเชิงรูกับ 9,000 ราตรีพบกันที่การประชุมคัดเลือกของจิวหัวเซ็ก ขยะชิ้นหนึ่งต่อสู้กับลูกสาวของตระกูลขุนนาง ในที่สุดเสมอต้นเสมอปลาย เอกฉันท์ขอบูชาสังกัดกองเดียวกันเป็นเรื่องดีๆ แม้ว่าด้วยเหตุผลบางอย่าง ในคืนที่ 9,000 ในชีวิตนี้ดูเหมือนจะไม่เต็มใจให้ยอมรับเหวยเชิงรู แต่สำหรับชีวิตเล็กๆของข้า ข้าต้องถือด้วยสีแดงนี้ไว้ให้เขา ตราบใดที่ลูลูสามารถชนะตำแหน่งแรกได้ ข้าสามารถไม่เต็มใจเห็นด้วยกับคำขอของนางและเจ้านายของนาง และก็เยเย่ไม่สามารถตำหนิข้าได้ ทั้งสองฝ่ายไม่มีความผิด การประชุมเลือกตั้ง ที่แรกในการประชุมคัดเลือก 9,000 คืนราตรี ข้าได้ยินมาว่าเด็กคนนี้ได้รับการยอมรับเป็นผู้ฝึกคนแรกของอาจารย์ฉางจุน ดวงตาที่แท้จริงของฉางจุนช่างน่าทึ่งซะจริงๆ เขาจะขออะไร ฉางเชิงจุน ข้าอยากให้เจ้าสาบาน ในชีวิตนี้จะต้องรับข้าเป็นศิษย์เพียงคนเดียวเท่านั้น โครงเรื่องแบบนี้พลาดได้ยังไง จะทำอย่างไรถ้าลูกติดตัวมากเกินไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP 5 กับ EP 6 นะครับ ถ้าน้องๆหนูๆคนไหนดูมาจนจบ EP นี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกนะครับ สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ